ทุกคนไปดรีมเวิลด์กัน
วันนี้ผมจะพาทีมงานทั้งสตูไปเที่ยวดรีมเวิลด์จะวุ่นวายแค่ไหนไปดู มาถึงก็จับแยกแถวชายหญิงเลยครับ
เขาต้องคู่กันตลอดเลยอ่ะ
อ้าว
อ้าว ไอ้ปลาต้องโก ที่ผมชอบเพลงขั้นกูที่คุณร้องอะครับ
อยากให้ใครมาขั้นกลางขอ
ไม่อยากให้ใครมาคั่นกลางระหว่างยูและคิมว่ะ วันนี้ผมซื้อบัตรผ่านแบบ VIP เล่นเครื่องเล่นกี่ครั้งก็ได้ ผมอยากให้ทีมงานเล่นแบบจุใจ มีคนแอบติดบัตรให้กันด้วยครับ ทำหน้าแบบนี้สงสัยอยากให้ผมติดให้
แม่อ่ะ ติดให้ละ เป็นไงชอบไหมล่ะ
ปกติพี่พนักงานจะติดให้แบบนี้ครับ แต่วันนี้เราติดกันเอง
ติดเองแล้วครับพี่ เฟี้ยวป่ะครับ เฟี้ยวป่ะ
บอกเลยว่าติดเองกันมาหมดแล้วทุกคนเฟี้ยวไหมล่ะพี่ที่พวกผมติดกันเองเพราะว่ากลัวพี่เขาเหนื่อย ต้อง 30 กว่าคนพี่เขาจะติดไงไหว บอกเลยวันนี้ผมพก Unifresh Plus Fairy Tomato ที่มีวิตามินซีและวิตามิน E 100% plus ไลโคปีนช่วยบำรุงผิวใสดื่มง่ายไม่ต้องฝืนใจ แถมเป็นตัวช่วยเรื่องผิวมาออกแดดได้อย่างมั่นใจ ทุ่งดอกทานตะวันแบบธรรมดา ทุ่งดอกทานตะวันแบบทัวร์ลง อือหือแทบจะไม่มีที่ว่าง พาทีมงานมาเล่นบ้านผีสิงครับแถวยาวมาก อือหือข้างในนี่เด็กเพียบ